สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็เจอกันเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเรามาตามผึ้งกันนะครับผม นี่ครับ ตามดอกหญ้านี่ครับผม เห็นทางแล้วนะครับผม นี่ครับ เข้าไปช่องนี้ครับผม นี่ครับ ช่องนี้นะครับ นะครับ มีตัวบินเข้านะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม ไปครับ เจอแล้วครับผม อยู่ไม่ไกลนะครับ เข้ามาแป๊บเดียวครับผม ตัวนี้ครับ เพิ่งมาเกาะนะครับผม โอ้เจอแต่อย่างนี้นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ เจออย่างนี้ไม่ค่อยจะอยู่นะครับผม ยังไม่ทำอะไรนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อนะครับ จุดนี้ปล่อยไว้ก่อนครับผม ไปครับ ครับผม ตอนนี้นะครับผม ผมมานอกพื้นที่นะครับตอนนี้อยู่ที่นะครับผม อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับผม ก็ห่างจาก จุดที่ผมตามเมื่อกี้นะครับผม ประมาณ สัก 7-8 โลนะครับผม ก็ไม่ไกลมากนะครับ คือผมจะมาดูป่ามะม่วงป่านี้นะครับผม เคยมีผึ้งนะครับปีที่แล้วผมก็เอา ผมก็ตีนะครับผม ประมาณ3รังนะครับ ก็มีทุกปีนะครับเดี๋ยวเราจะดู ตาม ต้นเก่านะครับผม ต้นที่เคยมาอยู่นะครับเริ่มจากต้นนี้ก่อนนะครับ คอนนี้ไม่มานะครับผม รังนี้ เป็น รังไม่ใหญ่มากนะครับ ผมไม่ได้ตีนะครับรังนี้มันล้างนะครับผม ครับ ตรงนี้ครับ หัวเก่ายังอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ต้นอื่นอีกครับผม ก็น่าจะมีประมาณ สัก5 หรือ 6 รังนะครับที่เคยมีนะครับผม ปีที่แล้วนะครับผม ก็ตี3รังนะครับผม แล้วก็ปีก่อนนู้นนะครับผม ก็ตี3รังเหมือนกันนะครับ ปีนี้ยังไม่มีนะครับผม นี่อีกนะครับผม นี่อีกต้นหนึ่งนะครับผม ต้นนี้นะครับผม ก็ไม่มานะครับ ต้นนี้นะครับผมที่ ผมตีปีที่แล้วนะครับผมลงคลิปไว้ด้วยนะครับผม ไปต่อครับ ก็ยังมีอีกนะครับผม ก็จะมี กลางป่ามันนะครับ แต่รู้สึกว่า ต้นนั้นจะล้มไปแล้วนะครับผมไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวดูคอนกันต่อครับผม ก็ ดูต้นอื่นไปด้วยนะครับผม เผื่อไม่อยู่คอนเดิมนะครับ ต้นนี้อีกคอนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามีไหม ไม่มาครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มาครับผม แล้วก็มีอีกนะครับอยู่ ข้างล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูครับผม มีหลายรังมากนะครับผม แต่ยังไม่เห็นสักรังเลยครับผม ทางนี้ก็ไม่มาครับ นี่ครับ กิ่งนี้นะครับ ยังมีรอยเก่าอยู่เลยครับผม มีอีกครับ น่าจะมาสักรังนะครับ เยอะมากเลยครับผม ครับ ตรงนี้ครับผม แต่ไม่ใช่คอนเดิมนะครับ นี่ครับผม ไปดูใกล้ๆครับผม แต่ก็ยังเป็นผึ้งใหม่อยู่นะครับผม ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ห่างจาก ต้นเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ต้นเดิมนะครับ ครับกิ่งเดิมอยู่ตรงนี้ครับผม ก็เป็นคอนเก่าที่ผมตีหมดเลยนะครับนี่ครับเป็นจุดดำๆอยู่นี่ครับ ยังมีอีกครับผม เยอะมากนะครับ ป่ามะม่วงป่านี้นะครับผม ตอนนี้ไม่มานะครับ ตรงนี้ครับ ไม่มาครับ ครับ กลับมารังหนึ่งนะครับผม เพิ่งจะกลับมานะครับ ก็ ยังใหม่อยู่นะครับผม สัก10กว่าวันนะครับ สัก15วันพอดีนะครับผม รังใหญ่อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นนะครับ ก็น่าจะเป็นคอนเก่าต้นนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นรังนี้แล้วครับผม นี่ครับ โอ้อยู่อย่างนี้นะครับ ไม่รู้จะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ก็มีทางเดินด้วยนะครับผมนะครับ ไม่น่ารอดนะครับผม แต่ ก็ต้องเสี่ยงนะครับ โอเคครับผม ก็คงจะลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ